สวัสดีค่ะ วันนี้มาคุยกันอีกรอบนึงนะ วันนี้เรามาคุยเหตุการณ์ ฝั่ง นานาโต้นาโต้นะ ฝั่งเอ่อรัสเซียนะคะกับยูเครน ถ้าเราจะพูดถึงเนี่ยนะ เราต้องไล่มันตั้งแต่ประวัติศาสตร์นะคะ เพราะว่า โซเวียตเนี่ย ก็คือรัสเซีย นะ สมัยก่อนเนี่ยโซเวียตเนี่ย เท่ากับ เป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่ ฝั่งนี้นะคะ ประเทศเขาเนี่ยจะใหญ่มากเลยโซเวียตก่อนที่เขาจะล่มสลายเนี่ย ยูเครนเนี่ยเป็น แผ่นดินของโซเวียตอยู่ในแผนที่ของประเทศโซเวียตนะคะ แล้วประเทศโซเวียตก็โดนคว่ำบาตร จากหลายๆประเทศที่ เป็นมหาอำนาจนะคะ คว่ำบาตรโซเวียต ประชาชนเขาทุกคนเขา มีความยากลำบาก ตกงานเศรษฐกิจพังไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คำว่าล่มสลายนะคะ จนกระทั่งรัฐประธานาธิบดีปูตินเนี่ยเข้ามา มาเป็นประธานาธิบดี นะคะ ท่านปูตินก็มาพัฒนาประเทศ มีการเคลียร์กัน มีการไกล่เกลี่ยกับหลายๆประเทศนะคะ กลับมาค่อยๆทำเศรษฐกิจ ค่อยๆฟื้นตัว ค่อยๆฟื้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้นนะคะ ประชาชนมีงานทำ มีการกินอยู่ที่ดีขึ้น นั่นก็คือมาจากท่านปูติน แล้ว ที่มีเหตุการณ์ทุกวันนี้ก็คือ ยูเครน นะคะ ยูเครนต้องการเข้ามาเป็นสมาชิกกับนาโต้ ถ้าย้อนหลังไปสมัยก่อนเนี่ย นาโต้เนี่ยจะมีสมาชิกไม่กี่ประเทศ รวมทั้งฝั่งยุโรปด้วย ที่เข้าไปเป็นสมาชิกกับนาโต้นะคะ ทั่วโลกเนี่ยมีไม่กี่ประเทศ นะคะ แล้วก็มีสนธิสัญญา ระหว่างโซเวียตสมัยก่อนกับนาโต้ นะ ว่า จะไม่มีการเพิ่มสมาชิกขึ้นมาอีก นะคะ แต่นาโต้เป็นคนผิดสัญญาตอนนี้ ก็เลยมีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ประเทศที่ไม่รวมกับนาโต้ นะ ก็ในทำนองที่ว่า ใน ยี่สิบเจ็ด ประเทศเนี่ย ถ้าประเทศไหนโดนรังแกเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ประเทศนี้ก็จะไปกินโต๊ะประเทศนั้น นะคะ ถ้าประเทศไหนเกิด แผ่ขยายอิทธิพลสร้างอำนาจขึ้นมาไปลุกลามประเทศอื่นที่อยู่ในกลุ่มของนาโต้ นาโต้ก็จะเข้ามาลุมกินโต๊ะประเทศนั้น ยูเครน เคยเงียบสงบ เคยมีศึกในบ้านนะคะ เคยมีการ ก่อการจลาจล เคยมีการก่อม็อบ เคยมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นเยอะ นะคะ เคยมีประวัติศาสตร์ที่เลวร้ายเหมือนกัน ถ้ายูเครนมาเข้าเป็นสมาชิกกับนาโต้ได้ นาโต้นี่คือผิดสัญญา อันนี้ที่มีเหตุการณ์ทุกวันนี้เกิดขึ้นก็คือนาโต้ผิดสัญญา นะคะ ว่าจะไม่รับสมาชิกขึ้นมาอีก แต่ก็รับเข้ามาเรื่อยๆ นาโต้เนี่ยเกิดมาจากประเทศอเมริกา ก็คือหมายถึงกับเป็นกองทัพ ทหารของอเมริกาแหละ ตอนนี้พี่จะถามหน่อย พี่จะถามได้หลายคน ถ้าเปรียบเทียบถึงเนี่ย เราอยู่ในบ้านของเรา สมมุติบ้านพี่คือเขตรัสเซีย นะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นฝั่งยูเครน เขตบ้านฝั่งนู้นน่ะเขาอยู่เป็นยูเครน บ้านพี่นี่อยู่ฝั่งรัสเซีย ฝั่งนั้นน่ะเอาปืนจ่อมาบ้านพี่ นึกออกไหมคะ ฝั่งตรงกันข้ามในยูเครนน่ะ ฝั่งนู้นเอาปืนจ่อมาบ้านพี่ฝั่งรัสเซีย พี่ถามหน่อย น้องๆพี่ๆ จะป้องกันตัวเองไหมคะ เราต้องป้องกันตัวเอง ก่อนที่จะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ แต่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่กระทบจิตใจของคนทั้งโลกก็คือ ประชาชนของยูเครน ที่เราสงสารก็คือสงสารประชาชนของยูเครน แต่เราต้องเข้าใจด้วยว่า ถ้ามึงเอาปืนมาจ่อบ้านกู กูก็ต้องปกป้องตัวกูเองก่อนที่มึงจะยิงปืนเข้ามาในบ้านกู อันนี้คือประธานาธิบดีปูตินกำลังทำอยู่ ถ้ายูเครนเข้ากับนาโต้ได้ ถ้านาโต้รับมาเป็นสมาชิก นะคะ ทุกวันนี้ยูเครน ก็เรียกร้องไป กับ ยี่สิบเจ็ด ประเทศ ขอเข้าเป็นสมาชิกกับกลุ่มนาโต้ ก็ยังไม่ได้รับคำตอบ กับประเทศไหนเลยที่จะรับเข้ากลุ่ม เพราะเมื่อไหร่ที่ยูเครนเข้ากับนาโต้ได้ เหตุการณ์จะบานปลายมากกว่านี้ พี่ถามหน่อยดิ ถ้าไม่มีรัสเซียเนี่ย ประเทศไหนคะจะมีมหาอำนาจมาก รัสเซียเนี่ย ถ้าเปรียบถึงนะ ประธานาธิบดี เอ่อ ประธานาธิบดีเนี่ย ท่านปูตินเนี่ย ปีนี้รู้สึกจะสามสมัยแล้วนะคะ ที่เป็นประธานาธิบดี ท่านปูตินเนี่ย ท่านเป็นคนฉลาดนะ ถ้าไม่ทำก่อนนะคะ รัสเซียเนี่ยเป็น พูดถึงนะมีความอดทนสูงเลย นาโต้ผิดสัญญา นาโต้ล้ำเขต นาโต้ล้ำเส้น เขาอยู่เขาเฉยๆนะ ไปกระตุกหนวดเขานะกระนุกระตุกหนวดหมีเนี่ยเอามีดไปจิ้มเขาอะพี่ถามดิเหมือนฝั่งนู้นน่ะยิงแม่งหนังกระติกหนังกระติกมาฝั่งบ้านกูทุกวันเลยเนี่ย แม่งยิงหนังกระติกมาทุกวันเลยเนี่ยกูก็ต้องยิงหนังกระติกกลับไปบ้านมึงมั่งถ้ามึงยิงปืนส่องมาบ้านกูเมื่อไหร่ถ้ามึงยิงเข้ามากูก็ต้องยิงเข้าไปมั่งเหมือนกัน กูก็ต้องป้องกันปกปกป้องตัวเองเหมือนกัน ถ้ายูเครนเข้ากับนาโต้ได้อะไรจะเกิดขึ้นคะ ยูเครนอาจจะอยู่ระหว่างกลาง ของประเทศมหาอำนาจ จะเป็น ฐานทัพที่ดีมากสำหรับการที่จะยิงนิวเคลียร์หรือมาตั้งฐานทัพอะไรก็แล้วแต่ที่จะสร้างความยิ่งใหญ่ สร้างมหาอำนาจให้กับประเทศที่อยู่ในกลุ่มของนาโต้ไม่ว่าประเทศไหนที่คิดอะไรอยู่ก็แล้วแต่ และตอนนี้ยี่สิบเจ็ดประเทศ ก็จะเริ่มกลับมาสร้างประวัติศาสตร์ ความล่มสลาย ความตอกย้ำของโซเวียตมาให้รัสเซียอีก คว่ำบาตร รัสเซียรวมหัวกัน นะคะ แต่อย่าลืม รัสเซีย เขามีบ่อแก๊สเขามีบ่อก๊าซที่ทั่วโลกเนี่ยต้องการ นะคะ แล้วเขาก็เยอรมันเนี่ยก็คือต้องการมาก จากก๊าซธรรมชาติที่จะส่งเข้ามาเยอรมัน ถ้าตอนนี้หยุด หยุดทุกอย่างเลยเศรษฐกิจหยุดหมดตัด ตัดรัสเซียออกหมด ค่าครองชีพ เศรษฐกิจอาหารหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ตัวที่จะแพงก็คือน้ำมันรถก็จะปรับขึ้นราคา ถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำมันเบนซินดีเซลปรับขึ้นราคาเมื่อไหร่ เศรษฐกิจก็จะแพงขึ้นทั่วโลกค่ะ ค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นในขณะที่ค่าแรงเราก็ยังปกติอยู่เหมือนเดิม อย่างเดียวที่รัสเซียไม่ต้องการ ก็คือไม่ต้องการให้ยูเครน เข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ ถ้ายูเครนรับได้นะคะออกมาใช้ปกติดำเนินการปกติอยู่แบบปกติเหมือนประเทศอื่นๆที่เขาไม่ต้องอยู่กับนาโต้แต่เขาก็ยังอยู่กันได้มันก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือแค่ นาโต้ ต้องการพื้นที่ของยูเครน แต่ที่ตอนนี้นาโต้ยังไม่รับยูเครนเข้า ก็เพราะท่านประธานาธิบดีปูติน เขาไม่ต้องการให้ประวัติศาสตร์ที่โซเวียตเคยล่มสลายกลับเข้ามา อีก ความเจ็บปวดที่เคยทำกับ อดีตเอาไว้ นะคะมันตอกย้ำ ท่านปูตินคือคนที่ฉลาด พี่ ไม่ได้ว่าสนับสนุนปูติน นะคะ แต่เราต้องเอาพื้นฐาน มาคุยกัน เหมือนกับซัดดัม ประเทศอิรัก อเมริกาไปโจมตีเขา บ้านเมืองเขาชิบหาย บ้านเมืองเขาพัง ประธานาธิบดีถูกฆ่าตาย หรือว่าเป็นหลายๆประเทศ พี่ไม่เห็นมีประเทศไหนออกมา สรรเสริญ หรือชื่นชม หรือว่ามาโจมตีอเมริกา ว่ามึงไปรังแกประเทศเขาจนประเทศเขาพังสลายชิบหายเนี่ยทุกวันเนี้ยก็เพราะมึงบอกว่าประเทศเขามีนิวเคลียร์แล้วซัดดัมมีนิวเคลียร์ไหมคะประเทศอิรักประเทศอิรักไม่มีนิวเคลียร์ แต่ไม่มีนาโต้ยี่สิบเจ็ดประเทศนี่มาโจมตีอเมริกาเลย นึกออกไหมคะ แล้วลองนึกถึงย้อนหลังไป ปรมาณูลูกเดียว ที่อเมริกาไปทิ้งที่ประเทศญี่ปุ่น เกาะก็หายไปทั้งเกาะ ก็ไม่มีใครออกมาโจมตีอเมริกาไม่มีใครออกมาว่าอเมริกา นาโต้มาจากอเมริกา คือกองทัพทหารใหญ่ ที่จะไว้ ปกป้อง ยี่สิบเจ็ดประเทศก็เลยรวมตัวกันตอนนี้รวมตัวกันมากินโต๊ะรัสเซีย ไม่อยากให้มีแผนที่โลกคือประเทศรัสเซีย แต่ถ้าถามพี่นะ พี่ สนับสนุนปูติน แต่พี่ก็สงสารคนยูเครน เรื่องจริงที่เราจะต้องออกมาพูดกันนะคะก็คือการผิดสัญญาของนาโต้ ตอนนี้เราก็จะรอดูว่าที่เขาจะมาประชุมกันเนี่ยผลเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงถ้ายูเครน ไม่เป็นสมาชิกของนาโต้ก็ สงครามก็จะคงจะหยุดไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เราก็ยังไม่รู้อีกว่าเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ยมันจะมีสงครามโลกครั้งที่สามออกมาอีกไหม นะคะ แล้วก็ฝากบอกบรรดาควายด้วย พวกมึงหายโง่กันหรือยังว่ามีทหารเอาไว้ทำไม เวียดนามมีเรือดำน้ำสองลำ ประเทศไทยซื้อเรือดำน้ำมีปัญหา ซื้ออาวุธสงครามมีปัญหาและพวกมึงดูสิประเทศอื่น ขนาดยี่สิบเจ็ดประเทศเขายังไม่รับยูเครนเลยเป็นสมาชิก มึงคิดกันในหัว ว่าทำไมก็ถึงไม่รับ เพราะว่า ถ้ารับยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิกนาโต้ปัญหามันจะขยายใหญ่กว่านี้ค่ะ แล้วคนที่จะเดือดร้อนก็คือประชาชนทั่วโลก เศรษฐกิจจะแพง น้ำมันก็จะขึ้นราคาถ้าน้ำมันถ้าน้ำมันขึ้นราคา อะไรก็ต้องขึ้นตามน้ำมันไปหมดมันเป็นผลพ่วง เข้าใจใช่ไหมคะ อันนี้ ถ้าใครยังไม่เข้าใจหรือว่าถ้าเกิดพี่พูดอะไรผิดไปเนี่ย พี่พูดจาก เท่าที่พี่เรียนรู้มานะคะจากใน หลายๆหลายๆข่าวหลายๆสื่อสารหลายๆอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราจะฟังรายละเอียดให้จริงๆนะคะสื่อบางสื่อนี้มันก็จังไรนะ มันก็จะพูดว่าประเทศใหญ่ไปรังแกประเทศเล็กแต่พวกมันไม่ได้เอาประวัติศาสตร์ความเจ็บช้ำของเขาที่เขาเคยโดนคว่ำบาตรไปแล้วมาคุยให้พวกเราฟังกัน สนับสนุนในสิ่งที่ถูกต้องค่ะนะ ถ้ามันยิงเรามา ฝั่งนู้นบ้านฝั่งนู้นมันยิงเรามาเราก็ต้องยิงกลับไปเหมือนกัน บทเรียน มันต้องมีค่ะ ถ้าเราจะอยู่แบบเงียบๆและให้ฝั่งนู้นเนี่ยมันบุกมาถึงบ้านเรามาเชือดคอเรามันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกัน คงไม่มีใครหรอกค่ะที่จะไม่ปกป้องบ้านตัวเอง โอเคนะคะวันนี้เบาๆ สิบสี่นาทีแล้วยังไงก็ลองวิเคราะห์กันเอากับความความเห็นของพี่เนี่ยว่ามันจะถูกไหมหรือมันจะคลาดเคลื่อนไหมหรือว่าพี่จะเข้าใจอะไรผิดๆหรือเปล่ายังไงคอมเมนต์มานะคะแบ่งปันแบ่งปันความรู้กัน บ๊ายบายค่ะ